สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ fujinon หรือเลนส์ Fujifilm XC 35mm f2 เลนส์ X Mount ที่สามารถใช้งานกับกล้อง Fujifilm X Series ได้ทุกตัวนะฮะ ทางยาวโฟกัสของเขาเนี่ยจะเทียบเท่ากับเลนส์ 52 มิล ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของเลนส์ normal นั่นหมายความว่าเลนส์ 35 มิล f2 ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ everyday use ก็ได้ คือเราติดกล้องเอาไว้แล้วก็ถือออกไปเดินถ่ายภาพได้สบายๆ รวมถึงว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพคนนะฮะ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยด้วยค่ารูรับแสงที่เป็น f2 ก็สามารถจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าถ่ายชัดตื้นได้ การถ่ายในที่แสงน้อยตัวเลนส์ตัวนี้ก็สามารถจะถ่ายได้ด้วย รวมถึงว่า bokeh นะฮะ ต้องบอกว่าเท่าที่ได้ทดสอบเองเนี่ย bokeh เลนส์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว ข้อดีอย่างหนึ่งของเลนส์ในตระกูล XC เนี่ยก็คือว่าน้ำหนักของตัวเลนส์ค่อนข้างที่จะเบานะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของตัวเลนส์อยู่แค่ 130 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเบามากๆ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ทั้งตัว body และก็ตัว mount lens ของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะ ก็เลยทำให้น้ำหนักของตัวเลนส์ไม่เยอะนะครับ ขนาดของตัวเลนส์เนี่ยเรียกว่ากระทัดรัดเลยทีเดียว ตัวแค่นี้เองนะฮะ ติดกล้องก็ถือว่าสะดวกเป็นกล้องพกพาได้ หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 43 มิล หาฟิลเตอร์ได้ไม่ยาก แล้วก็ระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้จะอยู่แค่ 35 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ตัวเลนส์เองเนี่ยจะมีแหวนอยู่อันเดียวเป็นแหวนสำหรับการปรับโฟกัสนะฮะ ใช้ในกรณีที่เราปรับ manual focus ก็หมุนโฟกัสที่แหวนตัวนี้ แล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้เขาจะไม่มีแหวนสำหรับการปรับรูรับแสงนะ เวลาที่จะปรับรูรับแสงก็คือหมุน dial ที่ตัวกล้องแทนกับอีกอย่างหนึ่งคือเลนส์ตัวนี้ไม่มี hood มาให้นะครับ ไม่ต้องตกใจเวลาที่ซื้อเลนส์แล้วบอกว่าอ้าว hood ตัวนี้อยู่ไหนนะครับ ตัวนี้ไม่มีแถม hood มาให้นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเลนส์ 35 มิล XC ตัวนี้เนี่ยคุณภาพของภาพเป็นยังไง ถ่ายภาพออกมาได้สวยแค่ไหนครับ ตัวเลนส์ Fujifilm 35mm f2 XC เนี่ยนะฮะจะประกอบด้วยชิ้นเลนส์ภายในถึง 9 ชิ้น แล้วก็จัดเป็น 6 กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น Aspherical อีก 2 ชิ้นนะฮะตัวชิ้นเลนส์เองเนี่ยมีการเคลือบผิวด้วยระบบ Super EBC หรือว่า Electron Beam Coating ซึ่งก็จะเป็นการเคลือบผิวเพื่อที่จะป้องกันการเกิด Ghost และก็การเกิด flare ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะฮะเจ้าเลนส์ XC ตัวนี้เองเนี่ยนะครับชิ้นเลนส์หรือว่าองค์ประกอบภายในของตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกับตัวเลนส์ 35mm f2 XF ที่ออกมาก่อนหน้า ตัวองศาการภาพของเลนส์ที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 44.2 องศา แล้วก็ตัวเลนส์มีกลีบรูรับแสงทั้งหมด 9 กลีบนะฮะสามารถที่จะปรับค่ารูรับแสงได้แคบสุดที่ f16 ก็คือตั้งแต่ที่ f2 ถึง f16 เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้ค่ารูรับแสงเท่าไหร่นะครับ คุณภาพของภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ได้ทดสอบเองต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวเลนส์เองมีโครงสร้างชิ้นเลนส์เหมือนกับตัว XF 35mm f2 ก็คือรุ่นที่แพงกว่าเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ภาพทั้ง 2 ตัวเองเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียว ตัวเลนส์ให้ค่าความคมออกมาทำได้ดีมากตามสไตล์ของเลนส์ฟูจิอยู่แล้ว เรื่องของความคมชัดก็เลยไม่ต้องห่วง ทั้งตรงกลางภาพทั้งตรงขอบภาพเองเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเท่าที่ได้ทดสอบเนี่ยนะฮะตรงกลางภาพเนี่ยความคมชัดนี่คมเป๊ะอยู่แล้ว ส่วนขอบภาพเนี่ยถ้าคุณเปิดที่ f2 ก็จะมีการ drop คุณภาพลงไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้เองเนี่ยถ้าไม่ได้ถ่ายแบบ test chart เนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่าการ drop แทบจะไม่เห็น ถ้าเราหรี่รูรับแสงลงมาหน่อยสักประมาณ f4 เนี่ยเราก็จะได้ภาพที่มันคมตั้งแต่ของกลางภาพแล้วก็ขอบภาพแล้ว เรื่องของสีสันของเลนส์ตัวนี้นะครับที่เวลาที่ถ่ายภาพออกมาเนี่ยตัวเลนส์ตัวนี้ถ่ายทอดสีสันออกมาได้สวยในเรื่องของสีผิวไม่ต้องห่วง โดยเฉพาะการใช้งานร่วมกับพวกฟิล์ม simulation เนี่ยตัวกล้องก็จะประมวลผลแล้วก็ปรับสีให้ด้วย เรื่องของความเร็วโฟกัสกันบ้างนะฮะเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยความเร็วโฟกัสพี่ใหญ่ให้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวคือถ่ายตอนกลางวันเนี่ยแตะปุ๊บมาปั๊บเหมือนกันนะแตะปุ๊บเข้าโฟกัสเลย ส่วนในที่แสงน้อยเองก็จะมีหน่วงลงไปนิดเดียวนะครับเรื่องของการเบลอฉากหลังในการ render ฉากหลังนะฮะก็ทำได้ดีอยู่แล้ว คือถ้าสรุปง่ายๆนะครับภาพที่ได้ดีๆ จากตัว 35mm f2 XF เป็นยังไง ตัว 35mm f2 XC ก็จะได้ภาพแบบนั้นเหมือนกัน การละลายฉากหลัง การถ่ายภาพคนเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันเลยทีเดียว ข้อดีของเลนส์ XC ก็คือน้ำหนักเบากว่า ราคาถูกกว่า แล้วก็ถามว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เหมาะสำหรับการถ่ายอะไรก็คงต้องบอกว่า 1 มันเป็นเลนส์ในช่วงของ 50 มิลเนาะ เพราะว่าคูณมา 35 คูณ 1.5 เนี่ยก็จะได้ประมาณ 52 มิลนะครับ ก็เป็นเลนส์ในกลุ่มของ normal สามารถจะใช้งานได้ทุกวันติดกล้องเดินถ่ายภาพได้ หรือจะเอาไปถ่ายภาพคนถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ถ่ายในที่แสงน้อย รวมถึงระยะโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะใกล้เนี่ยนะฮะมันก็สามารถที่จะถ่ายพวกอาหารถ่าย pack shot ถ่ายสินค้าได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์สุดคุ้มตัวหนึ่งแหละ ด้วยราคาค่าตัวอยู่แค่ 7,990 บาทเนี่ยนะฮะซื้อได้แบบไม่ต้องคิดครับสำหรับใครที่มีกล้อง Fujifilm X Series อยู่แล้ว แล้วก็มองหาเลนส์ตัวที่ 2 นะฮะเจ้า Fujifilm XC 35mm f2 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ